สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆผู้รักเกษตรและก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าฝั่งสปป.ลาวหรือว่าสวัสดีไปทั่วโลกแล้วครับบ่ว่าสิเป็นโซนยุโรปอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียเนาะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้สวนสิรินทิพย์บ่ทันมีต้นไม้งามครับผม บ่ทันมีอีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายครับผมมื้อนี้ก็เลยสิเอา แปลนเถียงนาน้อยของสวนสิรินทิพย์มาฝากพี่น้องครับผมเป็นเถียงนาในฝันของสวนสิรินทิพย์นะครับเนาะ มุมนี้ครับผมคิดว่าสิไปเฮ็ดเถียงนาน้อยได้เขียนแปลนออกมาครับผม แปลนเถียงนาน้อยของสวนสิรินทิพย์นี่บริเวณนี้ก็สิ เฮ็ดเป็นไฮ่นาครับผมเป็นไฮ่นาให้มันต่ำลงจักหน่อยหนึ่งเพราะว่า เฮาเฮ็ดเถียงนาน้อยนี่สิเฮ็ดเถียงนาน้อยเทิงไฮ่นา ปลูกข้าวแล้วก็สิเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนำจังซี่นะครับพี่น้องคิดว่าเด้อครับเด้อ และทางเลาะๆบริเวณเถียงนาน้อยนี่ก็สิปลูกต้นไม้ ทางด้านหน้าก็คิดว่าสิปลูกต้นมะพร้าวไว้จัก 2-3 ต้นซั่นดอกว่าอันนี้คือแปลนเถียงนาน้อยของสวนสิรินทิพย์ครับพ่อแม่พี่น้องเถียงนาในฝันครับผม <laughs> วาดแปลนไว้พี่น้องช่วงนี้บ่ทันได้มีต้นไม้มาอัปเดตนะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาแปลนเถียงนาน้อยเถียงนาในฝันของสวนสิรินทิพย์มาฝากครับผม ก็สิได้ออกมาประมาณนี้ครับผมอันนี้คือเถียงนาในฝันนะพี่น้องเนาะ ส่วนด้านหน้าของเถียงนาน้อยนะครับมันก็สิเป็นสาหน่วยใหญ่นะครับเนาะบ่อนี่บ่อใหญ่ครับผมประมาณเกือบไร่หนึ่ง ผมก็คิดว่าสิเฮ็ดเป็นศาลาริมน้ำไว้ซั่นว่าไปพักผ่อนหย่อนใจไว้ถ้าให้อาหารปลาซั่นว่าอันนี้คือความฝันไว้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆการติดตามและก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ